รับบทอีจวง
คุณปูจะอยู่เฝ้าดิฉันได้ไหมคะ
หนูปูต้องทำงานทำการนะครับคุณแม่
แกไม่ต้องมาสอนตะไก่
มีการเถียงอะไรกันนะบอกว่า จวงจันทร์นี่เขาป่วยเนี่ย เขาจะมานั่งก้าวผมอยู่เหรอคะให้ปล่อยสยายสิคะ ไปสอนอะไรอีกต่างหากนิสัยไม่ดี ค่ะขอโทษค่ะ
คุณปูใจดำ จะเขี่ยดิฉันทิ้งเหมือนเศษขยะ
ไปตลาดอะไม่ได้อะ ซื้อกับข้าวเนี่ย แม่ค้าบอกว่า กูไม่ขายมึงทำอีนุ้ยทำไมป้าขา มันละครนะคะ นั่นแหละกูไม่ขาย นุ้ย พ่อเหรอ
ป้า ไม่ใช่จ้ะ
ขอบคุณครับ
อย่ากินเยอะนะเดี๋ยวอ้วน <laughs> หุบยิ้มไม่ทันเลย
น้ำตาลว่าหวานหรือบานหวานรัก แนบแน่นยิ่งนักเมื่อยามรักหวาน
มีคนโทรมาบอกว่า อาหลังจะให้เล่นรับบทอีจวง ท่านก็ถามผู้กำกับถามใครๆว่า เอ๊ะเราเอาฉันทนาเพราะตอนนั้นแม่ดังทางร้องเพลงเอานักร้องมาเล่นก็ดีเหมือนกันแม่บอก แม่จะเล่นได้เหรอเพราะว่าแม่ไม่เคยเล่นละครยังไม่รู้จะเอามือไว้ตรงไหนเพราะว่าเคยถือไมค์พอจะมาเล่นละครเนี่ย มันก็เลยเกรงๆอ่ะเกรงจนกระทั่งแบบ บทก็จะจำไม่ได้ หนิงเขาเคยแซวแม่ ขอเวลาให้กองพักนะให้คุณจันทนาไปท่องบท ไหมเจ็บใจไหมเจ็บใจไหมเพื่อนทำขนาดนี้โอ้โหแบบนึกแบบอยากจะตบจันทนาพอถูกแซวปุ๊บแม่ไปซื้อหนังสือเลย ซื้อหนังสือน้ำผึ้งขมมาเอามาอ่าน ทีนี้พอถึงตรงไหนที่ บท จวงจันทร์พูดอะไรเงี้ยแต่ในบทนั้นไม่มีแม่จะทักเลยว่านี่ทำไมไม่มีเพราะในหนังสือมีแม่อ่านแล้วอินมากเพราะว่ามันความที่เจ็บใจที่เพื่อนแซวอ่ะ
คุณจวง
มีอะไรเหรอคะ
ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับเธอด้วยหน่อย ฉันตั้งใจว่า อยากจะซื้อบ้านให้ตาไก่กันสักหลัง
คุณปูใจดีจังเลย
แล้วเธอล่ะ ถ้าหากว่าเธออยากจะได้รถสักคันหนึ่ง และบ้านหลังหนึ่งกับเงินอีกสัก2 ล้านเป็นยังไง ทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยฉันอยากจะซื้ออิสระจากตัวฉันเองจากเธอ หรือว่าถ้าหากว่าเธอต้องการจะ ทำกิจการอะไรฉันก็ยินดีที่จะลงทุนให้เธอ
ไม่ค่ะ ไม่เอาค่ะคุณปุ๊ คุณปุ๊อย่าใจร้ายกับดิฉันสิคะ
นี่แมวนะคุณจวนฉันไม่ได้พูดเล่นนะฉันพูดจริงๆ ก็ไหนเราเคยตกลงกันแล้วไงล่ะคุณจวง
คุณปุ๊ใจดำคุณปุ๊ จะเขี่ยดิฉันทิ้งเหมือนเศษขยะ
อาหลังเคยบอกว่า ไม่ปล่อยผมได้ไหมขอกล้าวได้ไหม มีการเถียงอาหลังอีกนะ กล้าบังอาจมากเลยบอกว่าอาหลัง จวงจันทร์นี่เขาป่วยเนี่ย เขาจะมานั่งก้าวผมอยู่เหรอคะให้ปล่อยสยายสิคะ ไปสอนอาหลังอีกต่างหากนิสัยไม่ดี คือลืมไง ลืมตัวไป ขอโทษพอแม่ทักแบบนี้อาหลังก็ยอมให้ปล่อยผมฟาร่าเลยนะเลิกเอาเขียนว่า ไอเด็กคนนี้มัน เจ๋งเว้ยสมัยก่อนเนี่ยแบบว่าคือถ่ายไปออกอากาศไป จะมีคนคอยแบก เทปนะลูกมาก่อนเป็นเทปเรียงม้วนใหญ่ๆอย่างเงี้ยน้ำท่วมด้วยนะ แบกไปต้องยกเงี้ยเพื่อจะเอาไป ออกอากาศถ่ายอย่างนั้นเลยแล้วหามรุ่งของข้ามไม่ได้นอนเลยแม่ไปตลาดอะไม่ได้อะ ไปขอซื้อกับข้าวเนี่ย แม่ค้าบอกว่า กูไม่ขายมึงทำอีนุ้ยทำไม อะไรเงี้ย ป้าขา มันละครนะคะ นั่นแหละกูไม่ขาย อย่างนี้เจออย่างนี้เลยค่ะ ก็วันนั้นก็ไม่ได้อาหารเจ้านั้นส่วนมากเจอด่าก็มี คนเขาให้กำลังใจก็มีเขาบอกว่า คุณฉันทนามันก็ละครนะคะเขาอาจจะอินไปหน่อยนะคะเพราะว่าเห็นใจเขาเถอะเพราะว่านี่แสดงว่าคุณฉันทนาเล่นดีสิอะไรเงี้ยแล้วก็ หรือจริงเราก็ ภูมิใจนะ มีอยู่วันหนึ่ง แม่ก็ดูว่าเขาซาแล้วแม่ค้าแม่ก็ไปบอกว่า มาอีกแล้วจะเอา ทุเรียนนะลูก จะเฟี้ยงหน้าแม่ ขอโทษค่ะไม่มาแล้วค่ะไม่มาแล้วค่ะแล้วก็ขอบคุณที่เห็นว่าเล่นได้ถึงขนาดนั้นชีวิตจริงแม่ไม่เคยเป็นคนอย่างนั้นเลยแต่มันก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเราเล่นไปได้ยังไงมีความภูมิใจค่ะ
เป็นไงบ้างสดชื่นขึ้นบ้างยัง
ดิฉันนึกว่าจะไม่ได้พบหน้าคุณอีกแล้วคุณหายไปคุณจะทรมานฉันใช่ไหมคะ
ไม่เอาเลย
คุณปู่จะอยู่เฝ้าดิฉันได้ไหมคะ
โอ้คุณแม่ฮะลูกปูต้องทำงานทำการนะครับคุณแม่
แกไม่ต้องมาสอบตะไก่ อยู่กับดิฉันนะคะ ดิฉันกำลังจะตาย อ รู้ใจฉันนะคะฉันกลัวค่ะ
ฉันก็อยู่ตรงนี้แล้วไงล่ะเอาไว้เย็นฉันจะแวะมาใหม่ไงนะ
คุณจะปล่อยให้ดิฉัน ตายไปตามลำพังนั่นนะคะ โดยไม่มีญาติอย่างนั้นนะคะคุณปูดิฉันหายใจอ่อนเต็มทนแล้วนะคะ
นี่จวงจานคนอย่างเธอไม่ตายง่ายๆหรอกนะ ทำใจสบายไว้ แล้วเจอกันนะ
คุณปู คุณปู คุณไม่ชนะฉันหรอก คุณไม่มีวันชนะฉันหรอก
ไม่ว่าเขาเป็น ชอบทำอะไรในสิ่งที่มัน เป็นไปไม่ได้อะอย่างคุณปูเนี่ยเขาไม่ได้พิศบาทเราเลยแต่ว่า เราอะไปทึกทักว่าเขาเป็นผัวเราหัวชนฝาไม่ยอมให้นุ้ยเข้ามาข้องแวะแน่นอนแล้วคุณปูเนี่ยถ้า พูดถึงนุ้ย พูดถึงว่านุ้ยดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ จงจานจะทนไม่ได้จะป่วยเลยแม้ว่าผู้หญิงคนนี้มีอาการทางจิตมากเลยเขาไปทึกทักเอาว่าปูเป็นของเขา คนเดียวเท่านั้นแต่คนอื่นมายุ่งไม่ได้ทีแรกก็คิดว่าเราจะทำได้ไหมเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราเลยอ่ะตัวแม่เองนะชีวิตจริงผู้ชายจะมาหยิ่งใส่แม่แล้วแม่เชิดใส่เลยแต่ว่าอันนี้ทำไมถึงเอาเขามาอยู่บนหัวเลยแล้วต้องโอ้ยทูลหัวทูลหัวทูลเกล้าแล้วก็หวงเขาอะไรขนาดนี้แต่เราคิดว่า มันคือละครนะเราต้องทำได้
วันนี้อันหนิงเจอหน้าแม่อันหนิง
ยังเรียกอีจวงอยู่นั่นน่ะแล้วก็จะมาจีเอวด้วยอีจวงตะโกนมาเลย อีจวง อย่างนี้เลยอ่ะ ต่อหน้า ประชาชนระวังด้วยนะแต่ว่า ตอนหลังๆนี่คนที่เขาหันมามองเนี่ยเขาไม่ด่าเราแล้ว เขารู้มันคือละคร